สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับผมวันนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่บ้านสำนักกระเบาตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัด ระยองครับผมพาพี่น้องมา ถอดบทเรียนในเรื่องของ
ฉีดนี่แหละใส่ทั้งตัว
สารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอ ที่ทางสวนทุเรียนมีปัญหา
มันจะดันมันจะช่วยดัน
ที่เป็นโรคน้ำเยิ้มน้ำย้อยและเป็นโรคต่างๆซึ่งทุเรียนของ เจ้าของสวนนะครับ เป็นทุเรียนที่อายุ นานพอสมควรนะครับ
อาหารมันออกมา
ทุเรียนแปลงนี้ เพิ่งเริ่มใช้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดบทเรียนกับ เจ้าของแปลงเจ้าของสวนแล้วก็ท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมมาอธิบายให้กับพี่น้องได้ศึกษาและก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับผม
ตัวไหนนะ ตัวตัวที่เป็นบังคับว่าเราจะทำดอก
อืม
อันนี้มีลูกได้นะเนี่ย
ใส่ได้เลยครับ ใบมันได้แล้ว
และไอ้ที่ปุ๋ยที่สั่งมาแล้วนี่ผสมไม่ได้จ้ะ
อืม
ใส่ใส่ใส่ได้เหมือนกันตัวนี้ก็ใส่ได้ปกติ
ครับ
เอาอะไรมา
ตัวนี้ก็ใส่ได้ปกติตัวนั้นอ่ะ
ตอนไป
ครับ
มันมันตัวนี้ใส่ไปปกติมันก็ช่วยเรื่องใบเรื่องอะไรด้วยแต่ตัวนั้นมันจะสะสมอาหาร
ครับ
ในขณะที่ได้ใบด้วยได้สะสมอาหารไปในตัว
ครับอาจารย์
เออ
สะสมอาหารนี่ไม่ต้องฉีด
ฉีดด้วยดิถ้าถ้าถ้าไม่ฉีดด้วยนี่ไม่ฉีดดิไม่ฉีดนี่มัน
ธรรมดา
คือต้นไม้เราโทรมเราป่วย แต่ถ้ามันแข็งแรงปุ๊อยู่แล้วนี่
ใช่ครับ อืม
แทบจะไม่ต้องฉีดมันก็ได้ไงแต่ถ้ามันขนาดนี้ยังไงก็ต้องเอาทางใบช่วย
อืม
ให้น้ำเกลือได้
ครับ ครับ
เหมือนให้น้ำเกลือช่วย
ครับเมื่อให้น้ำเกลือช่วยนะไม่งั้นมันกินข้าวไม่อร่อยหรอก
เร็ว
ครับ
ได้แต่ผมก็
ต้อง
ครับฉีดได้ครับ
ต้องรักษาก่อนใช่ไหมอาจารย์
รักษาก่อนรักษาก่อน
ต้องรักษาก่อนแล้วก็ให้อาหารด้วย
ให้อาหารทางดินด้วยก็เลยต้องทางดินก็ไม่พอหรอกบ่าวยุทธเพราะว่า
ครับ
กับผนังเซลล์เขาเหลืออยู่ครึ่งเดียวอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
ก็เลยต้องเสริมด้วยน้ำหมักด้วยใช่ไหมอาจารย์
ต้องต้องเสริมต้องเสริมไม่เสริมไม่ได้หรอกครับถึงถึงจะดีขนาดไหนก็ยังต้องเสริมทางใบอยู่ดี
อ๋อ ครับ
มีเอาไว้ตัด
ลุงการแปลงนี้ใช้มานานแล้วเหรอครับ
ไหน
ลุงแปลงนี้ใช้มาได้
ลงหมดลูกเนี่ย
ตอนนี้หมดลูกไปเนี้ยใช่
ถ้าเป็นวันได้กี่วันแล้ว
เป็นวันอ่ะ
ครับถ้าใส่มาเนี่ยนะเป็นวันได้กี่วันแล้วที่ใส่มา
หลังเริ่มวัน
เดือนแล้ว
หลังแรกเลยเหรอ
สามเดือนแล้ว
สามเดือนเนี่ย
แต่ก่อนมันเป็นยังไงครับลุงกัน
นะ
ไม่มีใบ
ไม่ใบไม่
ไม่มีใบเลย
โซ
ไม่ฝาด
เขายังไม่สามารถ
จริงไหมเนี่ยครับ
จริงจริง
เองกับมาตัดอยู่ด้วยกัน
เนาะ
เออก็เนี่ยสามคนตัดเลย
ไม่มีใบเลย
ใบใบมันน้อย
ไม่ล่มแบบนี้
นี่
ที่เหลืออะไรมาขึ้นแล้วอาจารย์
พี่น้องครับแต่ก่อนไม่มีใบเลยครับ
ฮะ พออันนี้ใส่ไปแค่สองเดือนไส้เดือนก็ขึ้นมาเยอะแล้วนี่
โอ้นี่ไงไส้เดือนเต็มเลย
เออ ไส้
อย่างนี้ใส่ไปสามครั้ง
ไส้เดือนขึ้นมาขนาดนี้ก็แสดงว่าใบเบยก็จะเริ่มมาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการแลกประจุอย่างที่ผมพูดนั่นแหละ
อืม
จุดการแลกประจุมันคือตัวไส้เดือนเนี่ยเป็นตัวชี้บ่มชี้บ่มได้เร็วมาก
แต่ใส่ปุ๋ยตัวนี้ดินมันนิ่มดี
<laughs> เดินเข้าไปเหมือนเหมือนเหมือนขามันจะบุลงไปใช่ไหม
ปีที่แรกเรามาปีที่แรกมันก็แล้วว่าหนักหน่อยเดี๋ยวปีต่อไปก็
ครับ ก็ปีต่อไปมันก็ลดลงแม่ไม่ต้องกลัวหรอกคือผมบอกว่าที่ผมบอกว่าใส่ไปถุงหนึ่งกิโลหนึ่งไอ้ถึงถุงที่ห้าโลนี่
ครับ
เราอย่าเพิ่งเสียดาย ปีถัดไปมันจิบใส่แค่สามสี่คู่ไปไอ้สี่ถ้วยห้าถ้วยมันก็เพียงพอเพราะพวกนี้มันช่วยเราได้เยอะได้พวกไส้เดือนเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะนี่
อืม
มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มพวกนี้มันหาปุ๋ยให้พืชได้
ครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่เอาพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเอาไม่เอาพวกไส้เดือนขึ้นมาให้มันเยอะเนี่ยเราจะบอกว่าใส่แค่นี้พอไหมมันไม่พอ
ครับ
อีกข้างไว้นี่แถวนี้เราก็ต้องใส่เดี๋ยว
อืม
ใส่เพื่อล่อไส้เดือน แต่ว่ารากรากทุเรียนเราอยู่เต็มหมดละแถวนี้ เออเราก็ล่อมันไปตอนนี้มันหาปุ๋ยให้พืชได้อย่าลืมว่ามันหา
ใช่
เอ็น พี เค ให้พืชได้ มันหาทุกธาตุให้พืชได้เราต้องรู้จักใช้งานมันไม่งั้นเราไม่รู้ใจจากใครมันจะมาใส่เฉพาะนี้พวกนี้มันไม่ได้ใช้งานมันไง
สมัยก่อนมีแต่ไถ่เดือนเนี่ยพวกเขาก็งาม
เออนั่นแหละแต่ทุกวันนี้เราไปจัดการมันมันก็ธรรมดาแต่เราฉีดยาไปไหมเห็นไหมพอฉีดยาหญ้าตายไส้เดือนมันไม่ได้ตายหรอกเพราะว่าเรามีตัวนี้ช่วย
อืม
มันก็ขึ้นไปให้เราเห็นเฉยแต่เมื่อก่อนเราฉีดเนี่ยไส้เดือนไม่โผล่นะ
ครับ โอ้ย เต็มเลยเนี่ย
<laughs> เห็นไหมฉีดก็ฉีดไป <laughs> เป็นโรคเยอะ <laughs> เป็นโรคทุกต้น นี่พ่ออย่าลืมเด้อว่าเวลานั้นก็เอาเอาน้ำหมักมาไล่ฉีดพวกผนังเซลล์เนี่ยมันจะค่อยไล่หุ้ม
แต่มันก็มันก็ผนังรัดแล้วนะว่าลุงก้าน
มันจะช่วยดัน ไม่ใช่ว่าเห็นมันเป็นอย่างนี้แล้วไม่ฉีดนะฉีด ก็นี่แหละฉีดทางใบนี่แหละครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ปล่อยเขาตรงนี้นะ เวลาพ่อฉีดทางใบนะพ่อฉีดทางใบปื๊ดเสร็จแล้วมาถึงตรงตรงที่เป็นแผลพ่อก็ฉีดจัดเป็นแผลน่ะจะได้ไม่ต้องมาเดินหลายเที่ยว เพราะน้ำหมักอยู่นั้นมันเพียงพอมันก็มาตรงนี้ก็เอาตรงนี้หนักหน่อยเออมันก็จะช่วยดันหามัน
ฉีดต้นด้วย
ฉีดต้นด้วย
ของเพื่อนเนี่ยเอาไอ้นี่ไปดูเนี่ย เลี้ยงแก่
เพี้ยไก่เจ้
เพี้ยเพี้ยเพี้ยจักรจันทร์
เพี้ย
มีร่วง
อ่ะก็ มันสับไปสับมา
แต่ทางงู้นน่ะหนักกว่านี้นะทางงู้นอ่ะ
ทางโน้น
ทางนู้นไม่มีใบเลย
<laughs> เอาเดินไปดูหน่อยที่ <laughs>
เดี๋ยว <laughs> จริงเหรอแม่
แต่ติดแค่ที่สวน
เออเอาไปไปดูจะได้ดูพร้อมกันเลย
อ๋อ
อาการมันหนักเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เห็นแม่กับลุงก้านบอกว่าทางนู้นไม่มีใบเลย จะไปดูกัน
ปืนมาเป็นอุ้ย มันปืนมาแรงแล้วนี่
แม่อย่างนี้ถือว่ามันฟื้นยัง
ฟื้นแล้วเดี๋ยวเนี่ยใช้เนี่ยมันไม่มีใบเลยแหละ
ฟื้นแล้วเนาะ อืม
ก่อนใช้ไม่มีใบ <laughs>
ก่อนใช้ไม่มีใบเลย
ไส้เดือนก็ขึ้นมาเยอะค่อนข้างจะเยอะ ไส้เดือนมันขึ้นมาเยอะเท่าไหร่เรายิ่งได้ปุ๋ยฟรี
เนี่ยช่วงหลังมันไม่มีใบเลยเนี่ย
ครับ
มีใบล็อก
<laughs> ตอนนี้มีเริ่มมีมาแล้ว
มีแล้วเนี่ย
มีแล้วมีแล้วอ่า
เรียนเอามาเลย
<laughs> คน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 ตัดอธิบายเองใช่ไหม
มาอยู่ด้วยกัน
อื
อยู่ด้วยกันใช่ไหมเอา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 มันจะลุบมันจะลุบมันจะลุบมัน
ม อ๋อมันนิ่มนะมันนิ่มนะ
มันนิ่ม นี่อีกหน่อยมันจะมีมันมันจะดันสูงกว่านี้นะแม่
ดินมันนิ่ม
ไปเดือน
ไส้เดือนมันจะดันสูงขึ้นมากว่านี้อีก
อ๋อ
พอเมื่อก่อนเคยขี่มอไซค์พ่วงในสวนได้จังหน่อยจะขี่บ่ได้เด้ถ้าตกฝนตกอย่างนี้
ต้นนี้ของมันเนี่ย ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยไม่มีใบเลย
ไม่มีใบเลย
ต้นนี้เหรอแม่ไม่มีใบเลยเหรอ มีแต่ก้านเหรอ
มีแต่การ
มีแต่กลาง
เนี่ยของมันชายล่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีใบหรอก
<laughs>
ฮะ
ไม่มีใบเลยแหละ
ไม่มีใบเลยหายหมดเลย
ใช่
โอ้เนี่ยมันผิดตาเลยเนี่ย
<laughs>
จริงมันไม่มีใบเลยแหละ
ล่อล่อไส้เดือนขึ้นมาอ้าว
จากที่ไม่มีใบ
อันนี้เป็นปุ๋ยไปละ
ใส่มา ถึงสามเดือนยังพ่อ
เป็นเป็นปุ๋ยละ
สามเดือน
ไม่ไหวอะเจอช้า
เจอช้าเอาไม่ช้าหรอกครับ ไม่ไม่ช้าไม่ช้า
ไอ้ปุ๋ยมีใส่เยอะแยะไปแต่พอดอไม่มีใส่ มีขายอ่ะ
<laughs> ไม่มีขายอ่ะเราก็เอาเอาเอาพอดอพดไป
ครับ
<laughs>
เนี่ยของมันชายล่าเนี่ยไม่มีใบหรอก
อ่าตอนนี้มาแล้วมาครบแล้ว ปีหน้าเนี่ยก็หนาตึ๊บแล้ว ตัวไหนมีปัญหาไม่มั่นใจอ่ะตัวนี้เพี้ยจักรจันเอาไปกินหมดแล้ว
ตัวเนี้ยตัวสีจันเดินเนี่ย
เพี้ยจักรจันเดินให้หมดแล้วตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรียกใบใหม่มา
อ๋อนี่พี่จักรจันทร์กินแล้วข้างบน
ก็
พี่จักรจันทร์กินหมดแล้ว ครับ
เวลามันตายมันตายส่วนใหญ่ตาย
โอ้โห
มาแล้วพวกเซลล์
อ๋อแต่ก่อนไม่เคยงามเหรอพ่อ
ผนังเซลล์มาแล้วผนังเซลล์มาแล้ว
แต่ก่อนไม่เคยงามอาจารย์วันนี้ใบงามแล้ว
ไม่เคยงาม ใบงามแล้ว
อืม
น้ำหมากอาจารย์ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะ
เอาเหรอ
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยต้องใช้อีกหน่อยต้องอีกหน่อยต้องใช้หน่อย ใช้หน่อยเพราะว่ามันยังมันยังไม่เต็มร้อย
ครับ
อ่าต้องใช้หน่อย ก็เดี๋ยวพอผนังเซลล์พวกนี้มันมา เวลาเขาฉีดฉีดน้ำหมัก อัดไปเลยครับตรงที่เป็นแผลเป็นอะไรใส่เข้าไปด้วย
อัดหน่อย ครับ
ให้มันเรียกผนังเซลล์ออกมาเดี๋ยวมันจะเรียกของมันเองจุลินทรีย์มันทำงานของมันอยู่แล้วเราไม่ต้องไปอันนี้มันหรอกเพียงแต่ว่าฉีดให้มันทั่ว
แต่ใบเริ่มเขียวมาแล้วนี่นี่ เขียวมาแล้ว
<laughs> เดินเดินในต้นนี่ยุบยับยุบยับนะเหมือนกับเดินในฟูกนะ
โอ้ไส้เดือนข้างล่างก็เต็มแล้ว
สวนตายสองต้น
อันนี้สวนสวนทางนี้ใช่ไหม
ใช่สวนที่บ้านนะ
อืม
นี่ก็ไม่มีใบ
ไม่มีใบอีกแล้ว <laughs> ไม่มีใบ
จริง
แต่ทุเรียนร้อนอ่ะ
<laughs>
นี่คือมันใส่ยาฆ่าแมลงแล้วนะ
โอ้ต้นนี้มาไม่ทัน
ต้นนี้เป็นไงนี่ฉีด
สองต้นนี้มาไม่ทัน
ฉีดยายังเอ้ยฉีดรากยังฉีด
โอ้อาจารย์ต้นนี้น่าน่าศึกษาอาจารย์
ยังไม่ได้ฉีดไอ้นั่นเลยน้ำหมัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าจะถ้ามันก็คือล้างรากให้ได้ไหมนี่
เนี่ยต้นนี้น่าศึกษาจัง
ถ้าล้างรากได้นี่ดีเลยนะนี่เอาคืนเลยนี่
โอ้น้ำฉีดแล้วนั่นน่ะเหรอ
ล้างรากทิ้งได้ไหมแต่ว่าใบมันมาอยู่นะบ่าวยุทธ
ใบมันเลอะมันมานะอาจารย์
อืม ถ้าแม่ไม่มั่นใจเนี่ย ให้เขาเอาระบบอันนี้ออกแล้วก็เอาเครื่องฉีดน้ำล้างรถเราน่ะฉีดไล่ไปตามรากอ่ะ ฉีดรากออกรากออกรากออกแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแห้งแล้วก็เอาน้ำหมักสูตรหนึ่งสองสามอย่างละยี่สิบซีซีก็ได้ เอามาละเอามาฉีดพ่นตามรากมันเสร็จแล้วก็สารปรับปรุงดินเราใส่ ใส่แล้วก็ให้ให้น้ำปกติแล้วก็ฟอสโฟใส่ปกติเพราะว่าผมเห็นใบมันมาแล้วไง
เดี๋ยว
ใบมาแล้วอาจารย์
ใบมาแล้วเดี๋ยวให้
เออ เดี๋ยวดูดูสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลูกชายมันมาทำ
ครับ
ตอนนี้มันวิ่งทัวร์อยู่
มันวิ่งทัวร์อยู่ใช่ไหมเออเอาไม่เป็นไร
น้ำใส่ถังนี่แล้วก็ฉีดมีเครื่องฉีดอยู่
ครับ ก็สองต้นนี้มาไม่ทัน ก็ต้องยอมไป
โอ้ยโน่นไอ้โน่นตายไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้โค่น
เออเอา
เนี่ยมันมันไม่มีใบทั้งนั้นแหละที่นั่นน่ะ
ที่ที่แต่ก่อนมันไม่มีใบ
ที่มองเห็นนี่ไม่มีใบทั้งนั้นเลยแต่ก่อนใช่ไหมแม่
มี
มันเพิ่งมา
เพิ่งมา
ก็พอพอดอเข้าสวนปุ๊บมันก็สร้างปฏิกิริยาของมันให้ให้หา
ครับ
ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
หาเขาเรียกอะไร มาฟื้นมาฟื้นให้ดิน
ใส่ปุ๋ยตัวนี้แหละ
ครับมาสารปรับปรุงดินเราเนี่ยเนาะ
ใบที่สองเนี่ย
อืม
อ๋อ
ก็พอใส่สารปรับปรุงดินเนาะ
ใช่ ฉีดไปสามหนหรือสี่หนเนี่ยจำไม่ได้ดักแขนงนะจิ้มน้ำพริกกันน่ะ
ก็ <laughs> ไส้เดือนก็เริ่มโผล่อ่ะโอเค ไส้
อาจารย์ไปดูยอดนี้น่าเอาไปจิ้มน้ำพริกจังเลยอาจารย์ ดูดิ
<laughs>
โอ้แม่มันไม่ใช่น้อยๆนะนี่ดูดิ
มันมันไม่มีใบเลยนะเนี่ย
มันไม่มีใบเลยใช่ไหมเออเอา
เออ ตัวเนี้ยมันได้ใบที่สองไอ้ต้นต้นเนี้ยต้นเนี้ยใบใบ
มันได้ใบที่สองแล้ว
อืม
เดียวเนี่ย
ใบเดียว อ่ะใบที่สองกำลังจะมาเลยดิครับใบที่สองกำลังจะมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ก็อย่างที่บอกแหละเมื่อก่อนเราไม่รู้จักคำว่าพอดอกันไง
ใช่
เราก็รู้แต่ว่าปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนะแม่เนาะป่าท่านี่คือปุ๋ยนี่ผมไม่ได้ห้ามใช้
อืม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอาจารย์ให้ใช้ผ่านกระบวนการหมักของจุลินทรีย์นั่นคือพอดอ
พอดอครับ
คันนี้คันนี้ก็ทำไม้เสร็จเลยนะ
พอ ครับแล้วจะทำให้เสร็จเลยก็เดี๋ยวบ่าวยุทธรับเรื่องให้แล้วก็บ่าวยุทธเขาก็จะเอาว่ามีใครกี่ตันกี่ตันก็รวมมาทีเดียว
ครับ ครับ
ครับก็เดี๋ยวบ่าวยุทธเคลียร์งานด้วยตัวนี้อ่าน้ำหมงน้ำหมักก็ให้บ่าวยุทธเคลียร์ไปเลยเพราะว่าถ้าผมเข้าสวนแล้วมันมองภาพชัดเจนละ ใส่เข้าไปรอบนี้ก็เห็นภาพชัดเจนเพราะว่าเราก็อีกมาแค่ใบเดียวเราก็น่าจะทำ ทำดอกได้แล้วเพราะว่ามัน
พอก้านพอก้านเชิญหน่อยครับ
แล้วนี่นี่นี่เราจะใส่ปุ๋ยปุ๋ยสะสมปุ๋ยเร่งเนี่ย
พอ
เร่งสะสมอาหาร
เออที่
แต่นะ
ที่ถาม
กันนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละผมผมเห็นต้นแล้ว
อ่า
ก็รู้แล้วตอนนี้ อ่ะมาเดินมาทางนี้กัน
ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าใส่
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้
ก็ก็ตัวที่เอามาตัวนั้นก็ใส่ได้ปกติ แต่ตัวที่สะสมอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปเนี่ยครับผมก็จะไปทำให้เลยแล้วก็ใส่ทับกันไปได้เลยครับเพราะว่าตัวหนึ่งก็ส่งเสริมเรื่องใบให้เข้มข้นตัวหนึ่งก็สะสมอาหารไว้ในใบพร้อมจะทำดอกอยู่แล้ว
ครับอาจารย์เราขอสรุปส่วนนี้หนะครับอาจารย์
ครับ เออเอาได้อ่ะพ่อมา
แล้วกับพ่อก้านเช่นนะครับ สรุปเป็นยังไงบ้างครับผมส่วนนี้
ก็ เห็นต้นทุเรียนแล้วก็อ่ะ ก็ธรรมดาเขาไม่ได้ปลูกพันธุ์ดูอย่างอื่นคือไม่เอาพันธุ์ดูใบอ่ะ
ครับ
<laughs> เอาเอาพันธุ์ดูกิ่งดูก้านนะอ่าแต่พอมารู้จักคำว่าพอดอเนาะเออเลยเลยมีโอกาสได้ดูพันธุ์ดูใบมั่ง
ครับ ครับ
เออก็มองเข้ามาเนี่ยก็น่าแต่ก่อนก็น่าจะดูดีเนาะ
เคยได้ยินนะพอดอแต่ไม่รู้จัก
ครับ
ไม่รู้จักอ่าวันนี้ก็น่าจะรู้จักกันแล้วเพราะว่าได้ใช้มาสี่ห้าเดือนแล้ว
อืม ครับ
เออพอดีตอนนี้พันธุ์ดูใบมาแล้วเออต้นนี้แม่บอกว่าใบไปอยู่ไหนไม่รู้พอมาเจอพอดอแต่ก่อนก็ปุ๋ยไม่อดหรอก
ครับ ครับ
เออไม่มีใบก็ใส่ปุ๋ยไม่มี
โอ้ยที่สวนที่สวนนี่ใส่เยอะ
เออปุ๋ยเออไม่อดหรอก
เออนะแต่พอมารู้จักพอดอปุ๊บใบมันก็เลยคืน
อืม ครับ
เห็นไหมเพราะจุลินทรีย์ไปย่อยสลายสังเกตง่ายๆเนาะจุลินทรีย์ของพ่อเนี่ย ที่เห็นได้ชัดก็คือไส้เดือน
ไส้เดือนอืม
ไส้เดือนยิ่งมาเยอะเท่าไหร่นั่นก็คือปุ๋ยมันก็ยิ่งเอากลับไปให้พืชได้เท่านั้นเพราะผมบอกแล้วว่าจุลินทรีย์พวกพวกนี้พวกจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันดึงเอาคาร์บอนกลายเป็น
ครับ
เอ็น พี เค ได้
ครับผม
เอออันนี้ค่อยๆประยุกต์เนาะ
ครับอาจารย์
ประยุกต์ร่วมกัน
ครับ
ก็เป็นยังไงพ่อพอใช้มาก็ถือว่า ปุ๋ยที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยเราต้องเอามาหมัก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพ่อ ครับ
ห้ามเอามาใส่เพียวแค่นั้นเอง ไม่ได้ว่าให้ไม่ไม่ได้ห้ามใส่ไม่ใส่ก็ไม่ได้แต่ว่าเราต้องเอามาหมักเดี๋ยวตอนหมักก็ไม่ต้องไปหมักหรอกมันเหนื่อยเดี๋ยวอาจารย์ให้บ่าวยุทธทำให้มาเรียบร้อย
สำเร็จมาเลย
<laughs> เออสำเร็จมาเลยอ่า
ดินมันฟูมันนิ่มดีนะ
เออดินมันฟูมันนิ่มก็อย่างที่บอกว่าจุลินทรีย์มันมันไปคลาย
ครับผม
คลายทุกอย่างออกไอ้ไปเดินไปต้นนั้นผมเดินเข้าไป
ครับ
สำเร็จมาเลยลูกแล้ว
ผมรีบผลักแล้ว <laughs> เดี๋ยวจมเหมือนที่ไหนนะที่เราไปสหัสขันธ์
ใช่ครับ
เดินไปดีๆอย่างนี้แหละ
กาฬสินธุ์
<laughs> ผมก็นึกว่ามันเนี่ยขาผมจำไปครึ่งนะแค่ <laughs> นี่นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
ครับสองใบ
ต้องเขียนต้องเขียนเดี๋ยวเขียนสูตรให้ไหมสูตรสะสมอาหารเดี๋ยวผมเขียนให้ไหม
ตอนเนี้ยผมงงนะ
อ่างงต้องไงก็ต้องงง
ก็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 ต้องถามมันหน่อยก็ทำยังไงใช้ยังไง
อ้าวตอนนี้ก็คือว่าตัวสำเร็จนี่คือมาถึงปุ๊บให้ใส่เลยแต่ตัวที่อยู่นี่ถ้าอยากจะผสมใบเขียวก็ยังมีความชื่นใจหน่อยเออ
มองมาแล้วมันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ไหวอ่ะ
เออผมบอกถึงบอกว่าไปซื้อปุ๋ยให้มันครบทุกตัวไว้ถ้าไม่มีก็โทรถามเอา
ตอนนี้สี่จุดสอง
สี่สูตรสองได้แล้วตอนนี้สูตรหนึ่งอัดเลย หนึ่งกับสาม สร้างดินก็ใส่ทางใบก็จัดเลยเพราะว่ามันหมักได้เกินยี่สิบเอ็ดวันไงมันฉีดแล้วมันจะดึงใบแบบแป๊บเดียวเลย เออคือตอนนี้เราเราเพิ่งเราเพิ่งรู้จักว่ามันดึงยังไงไงคือพอทุเรียนได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ วันหมักสูตรหนึ่งไว้เตรียมทำใบ อ่าแต่ในขณะที่เราก็ต้องฉีดสูตรสองกับสูตรบำรุงลูกไปพอดึงลูกออกจากตัดมีดสุดท้ายปุ๊บจะแต่งใบแต่งอะไรก็แต่งไปแต่ในขณะก็ฉีดไปเลย เออไอแต่งก็แต่งไอฉีดก็ฉีด เราจะได้เลือกใบหนึ่งได้เร็ว
หลังไม้รุ่นแล้วเลยนะ
ก็ อย่างอย่างของหลายสวนเขาทุเรียนเขากำลังขี้แก่เนาะ
นะ
ปีที่แล้วไม่มีใบตรงเนี้ยจำได้ตัดทุเรียนขนทุเรียนกันอ่ะ
<laughs> อ่ะขนทุเรียนไม่มีใบ
มีล็อก
<laughs> เออ
เออ
ปืนอย่างนี้ก็มีกำลังใจนะรัดไปแล้วนะรัดเนื้อนั่นน่ะ
<laughs>
เป็นไรไม่รอด
น้ำหมักอย่างเดียวแล้วเนี่ยปีเนี่ย
อ่า โอ้เดี๋ยวก็คือตอนนี้ก็คงจะต้องใช้ยาด้วย
พอจะเอาดอกเนี่ยต้องใช้ยาแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ใช้ยาพอใบใหม่ออกมาปุ๊บมันจะสวยกว่าเก่า เพราะตอนนี้มันยังไม่เพียงพออันนี้น้ำอะไร
บ่อ
เป็นเป็นบ่ออะไรบ่อน้ำไปส่งฟางส่งวิธีหมักฟางไปซื้อฟางก้อนมาแล้วก็ขี้วัว
ผ่านมาหรือว่า
ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยยูเรียแล้วก็หน้ากากน้ำตาลเอามาผสมกันกับขี้วัวแล้วเอาขี้วัวไปยัดในฟาง แล้วก็เอาฟางมัดคืนแล้วก็ไปโยนไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าสักหกก้อนก็ได้นี่ พวกนี้มันจะเติมธาตุอาหารให้น้ำน้ำจะได้มีธาตุอาหารเราดูดน้ำมาปุ๊บมันจะได้เติมธาตุอาหารส่วนหนึ่งเราจะได้ประหยัดธาตุอาหาร เราสร้างธาตุอาหารในน้ำเลย แต่ปลาน่ะจะขยายพันธุ์อย่างเร็วเลยนะ <laughs>
อืม
อันนี้อันนี้ใช้ยาด้วยเด้อ
ไม่ได้ใช้นะใช้ฉีด
ไม่ไม่ต้องใช้ด้วย เพราะว่าให้ให้แมลงมันไม่ได้ไม่กวนใช้สักรอบสองรอบก็ได้
ถือหลอดมาได้ถือว่าสุดยอด
ครับ เพราะว่ามันจะได้เข้มข้นกว่านี้หน่อย เพราะว่าเรายังจุลินทรีย์ยังไม่เพียงพอถ้ามันเพียงพอไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้จุลินทรีย์มันยังไม่เพียงพอเอาเฉพาะน้ำหมักอย่างเดียวมันเหมือนมันเหมือนทรงๆแต่ถ้ามียาปุ๊บใบมันจะเข้มข้น
จะเอากวางใส่บอยเยอะ
ฟางฟางเอาฟางใส่ให้มันให้มันมีธาตุอาหารในน้ำเวลาเราน้ำมาใช้งานเราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองธาตุอาหาร เอ็น พี เค มันจะได้มาจากน้ำมาน้ำด้วย ไม่ต้องไปซื้อจากตลาดก็ได้เอาจากในน้ำก็มี
แล้วใหญ่ขนาดนี้จะเอากี่ก้อนอ่ะ
หกก้อน
เหรอ
หนึ่งผูกไว้ก้อนตรงกลางฝั่งนู้นฝั่งนี้หัวฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฟางที่ก็ขุนงัวแล้ว
เอาฟางไอ้ที่ขุนว่าแหละแต่ว่าต้องไปเอาขี้วัวมาเอาปุ๋ยยูเรียมาเอากากน้ำตาลมาเอาน้ำหมักเรามา มาผสมกันแล้วทำให้ขี้วัวมันกำแล้วไม่แตกแล้วก็ยัดเข้าไปในถอดฟางก่อนแล้วก็ยัดเข้าไป
อ๋อ ในก้อนฟาง
ถอดฟางให้มันหลวมๆก่อนนะเอาขี้ฟางเอาขี้วัวที่ผมให้ทำเมื่อกี้เนี่ยยัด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 จนมันเต็มแล้วก็มัดคืนแล้วก็มาโยนลง
อืม
จะฉีดเกี่ยวไม่เร็วก็แหนงอะมันเพิ่งฉีดสารไปเนี่ย
<laughs> อืม
ต้องฉีดสารไปได้กี่วันนะก็ก็เกี่ยว
อ่ะก็เดี๋ยวฉีดฮอร์โมนรอบนี้แล้วก็น่าถ้าดูใบว่าถ้ามีแมลงมากวนหน่อยก็เล่นล่อมันสักหน่อยถามว่าเพราะอะไร
เนี่ย เอาไปเลยเพียวเพียว
ครับเพราะว่าบางทีเราเราไม่ไม่ใช่เวลาเราฉีดฮอร์โมนกับยาเนี่ยแยกกันนะอย่าไปฉีดดมกันนะ มันคนละอย่างเลยนะฮอร์โมนเป็นจุลินทรีย์ ยาเนี่ยก็คือฉีดยาต่างหาก
แต่ฮอร์โมนนี่แบบสะสมนี่ฉีดกับน้ำหมักได้
ไม่ใช่อันนั้นของตลาดอันนั้นเป็นเคมีคนละอย่างกัน
อ๋อ
ถ้าน้ำหมักผมเนี่ยห้ามไปรวมกันเด็ดขาด ผสมไม่ได้คนละส่วนแต่ถ้าของตลาดนะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ <laughs> เพราะเขาเป็นเคมีแต่ของเรามันเป็นจุลินทรีย์ครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ
ต้องถึงเกี่ยว
เออไป